สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ยปนัดดาในช่วงปนัดดาสตอรี่กันค่ะ ในยุคที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทที่สำคัญในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภค และไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตของผู้คนในสังคม นับว่าเป็นความท้าทายในการปรับตัวของภาคธุรกิจและภาคอุตสาหกรรมเป็นอย่างมากค่ะ โดย True Digital Group ในฐานะที่เป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยี ไอ โอ ที และ Digital Solution ได้หันมาพัฒนา Digital Solution เฉพาะภาคอุตสาหกรรมค่ะ โดยเริ่มที่ Solution ติดตามพฤติกรรมปศุสัตว์
สำหรับธุรกิจบริการด้าน ไอ โอ ที และ Digital Solution ของ True Digital Group นี้ ก็เกิดจากทีมผู้เชี่ยวชาญเฉพาะสำหรับแต่ละภาคอุตสาหกรรม ลงพื้นที่เพื่อศึกษาหาข้อมูล และเข้าถึงธุรกิจ ซึ่งก็ทำให้เห็นภาพรวมของอุตสาหกรรมอย่างแท้จริงค่ะ จึงได้ขับเคลื่อนเป็นกลยุทธ์ Tech Village โดยมุ่งเน้น เจ็ด กลุ่มอุตสาหกรรม ได้แก่อุตสาหกรรมการเกษตร การค้าปลีก การบริการจัดการห่วงโซ่อุปทาน อุตสาหกรรมการผลิต อสังหาริมทรัพย์ การสาธารณสุข และกลุ่มผู้บริโภค โดยล่าสุดได้ผนึกพันธมิตรกับ Allflex ซึ่งเป็นผู้พัฒนา Digital Solution ด้านการเกษตรที่มีประสบการณ์ในการบริหารจัดการฟาร์มปศุสัตว์มาแล้วในหลายประเทศทั่วโลก เปิดตัวโซลูชันติดตามพฤติกรรมปศุสัตว์ครั้งแรกในประเทศไทย สำหรับเกษตรกรและผู้ที่สนใจทำฟาร์มโค โดยสามารถติดตามสุขภาพโคและปศุสัตว์ ตรวจสอบและแสดงผลสุขภาพด้านต่างๆของโค อาทิ รอบการผสมพันธุ์ รูปแบบการเคี้ยว อารมณ์ของวัว นอกจากนี้ก็ยังได้ร่วมมือกับ ซี พี เอฟ นำร่องการใช้งานโซลูชันดังกล่าว ที่ฟาร์มวังม่วง จังหวัดสระบุรี ซึ่งเป็นฟาร์มในเครือ ซี พี เพื่อเป็นต้นแบบให้กับเกษตรกร ได้ศึกษาและเห็นผลที่ชัดเจน ซึ่งก็จะนำไปสู่การขยายการใช้งานในฟาร์มโคทั่วประเทศค่ะ
คุณผู้ชมคะนับว่าเป็นอีกหนึ่งโซลูชันนะคะที่ช่วยให้เจ้าของฟาร์มนั้น สามารถวางแผนกระบวนการผลิตด้วยเทคโนโลยีเฝ้าติดตาม ซึ่งก็ให้ผลแม่นยำค่ะ ส่วนทางด้านเกษตรกรนั้นก็สามารถพัฒนาคุณภาพนมโคให้มีมาตรฐาน เพิ่มกำลังการผลิต แล้วก็เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในตลาดให้สูงขึ้นได้อีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามปนัดดาสตอรี่ได้ใหม่ ทางสถานีข่าว TNN ช่อง สิบหก และสามารถชมย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel TNNThailand อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้อุ๋ยลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ